สวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้มาดื่มกาแฟกัน ตอนนี้ไปอยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงครึ่งแล้ว ลูกค้าก็กำลังจะมานะจ๊ะ ช็อกโกแลตตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ After Eight เป็นช็อกโกแลตแล้วก็ผสมมิ้นท์ข้างในนะคะ แบบนี้ค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาดามกำมะลอเลิกงานแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้เวลา 5 โมงครึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็จะไปทำความสะอาดร้านค่ะพี่น้องจ้า ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดร้านก่อน เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากเลิกงานเนาะจ้ะ เปียวก็แวะไปร้านเอเชียพี่น้อง เปียวไปจอบเบิ่งหาได้ผักไทย พี่น้องจ้า เปียวนึกว่าเปียวถืกหวย เปียวได้ทั้งบักกอสด ได้ทั้งบักกระเจี๊ยบ ได้ทั้งบักเขือ พี่น้อง เปียวก็ฟ้าวกลับมาบ้านเลยจ้ะ เปียวก็มาตำบักส้มบักหุ่งกิน มาเด้อขวัญเอ้ย ได้กินบักกอ บักกอบ่ขมเด้อพี่น้อง แซ่บ แล้วก็ลวกลูกชิ้น ลวกปลาหมึก ลวกกุ้ง แล้วก็กินกับผัก แล้วก็มีหน่อไม้ บักถั่วงอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีบักกระเจี๊ยบ โอ้ย มื้อนี้สิขอกินแซ่บๆ จักหน่อยนี่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็บักแตง โดนแล้วบ่ได้กินอิหยังแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอแซ่บๆ เนี่ยเถาะมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็ได้ หิมาเด้อจ้า ทอดเต้าหู้ให้พ่อใหญ่จ้ะ พ่อใหญ่มักกินเต้าหู้ทอดกับข้าวเหนียว ตักข้าวเหนียวไปกินเด้อกับบักส้มตำเด้อบ่ค่ะบัดนี้ พี่น้องเบิ่ง ตักข้าวเหนียวไปกินกับส้มตำบักหุ่งพี่น้องจ๋า โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ข้อยก็กินส้มตำกับบักเขือเปราะ แล้วก็กระเจี๊ยบ แล้วก็บักแตง นี่ล่ะจ้ะ มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้กินนั่นน่ะกุ้งพร้อมค่ะ อบกุ้งในเตาทอดลม แล้วก็สิกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะบัดนี้ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มากินตำส้มบักหุ่งกับเปรี้ยวเด้อ พู้นน่ะ กุ้งอบใหม่ๆ ควันหุยหุย อายหุยหุยอยู่พี่น้องจ๋า กับบักเขือเปราะ ได้บักเขือเปราะ ร้านเอเชียจะมีบักเขือเปราะค่ะ ลางเทื่อ นี่ค่ะ แล้วกินกับข้าวเหนียว โอ้ ฮ้อนห่วยๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกัน เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ตำส้มมะละกอนะคะ ข่อยมักกินแครอทนำ ก็เลยใส่แครอท ตำใส่กับพริกแห้งค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อร่อยคักจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บๆ กุ้งอบนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ กุ้งอบยั่วๆ จ้า พี่น้องจ้า กุ้งเนี่ยนะ ถ้าผู้ใดมักใส่ซีอิ๊วขาว หรือว่าน้ำมันหอย หรือว่าน้ำมันเห็ดหอมก็ได้จ้ะ แล้วก็เอาใส่ไปในเครื่องอบ เปรี้ยวใส่แค่เกลืออย่างเดียวจ้ะ มันนัวแล้วอะจ้ะ บ่จำเป็นต้องใส่หยังเลย ของเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวบ่ค่อยปรุงอิหยังหลายหรอกค่ะ เพราะว่ามันกินกับส้มตำอยู่แล้วจ้ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะ โอ้ย มาเด้อค่ะขวัญเอ้ย แซ่บหลายพี่น้องจ้า อร่อย มะเขือกรอบ บักถั่ว บักถั่วร้านเอเชียค่ะ หวานกรอบดีดี กินแทนกันเลยค่ะ มีเหลือจ้ะเด้อ ไปกินข้าวก่อนจ้า สวัสดีจ้า